อุตสาหกรรมผ้าไหมช่วยให้เกษตรกรในมณฑลเสฉวนมีรายได้เพิ่มขึ้น ฤดูใบไม้ผลิเป็นฤดูที่ดีที่สุดในการฟักไข่ของหนอนไหม หากดูแลรังไหมอย่างเหมาะสม จะได้เส้นใยยาวถึง 1.5 กิโลเมตร กว่าที่หนอนไหมจะโตเต็มวัยกลายเป็นดักแด้และผีเสื้อใช้เวลาประมาณ 28 วัน ดังนั้นเกษตรกรผู้เลี้ยงไหมสามารถเลี้ยงหนอนไหมได้ 6-8 ครั้งต่อปี
Our family has three silkworm bases covering more than 30 hectares.
เกษตรกร ผู้เลี้ยงไหมกล่าวว่าครอบครัวมีพื้นที่กว่า 250 ไร่
We can produce about 20 tons of cocoons a year.
สามารถผลิตรังไหมประมาณ 20 ตันต่อปี ทำรายได้
According to this year's market price,
ได้ปีละประมาณ 11-14 ล้านบาท
dollars.
อำเภอเลื่อจือเป็นอำเภอที่ขึ้นชื่อในการปลูกหม่อน เพราะมีสภาพอากาศและดินที่เอื้ออำนวย และเป็นพื้นที่ที่มีการเลี้ยงหนอนไหมเป็นเวลานานกว่า 1,500 ปี เกษตรกรจะไม่ใช้สารเคมีในการปลูกหม่อน เพื่อให้ได้ใบหม่อนที่มีคุณภาพปลอดสารพิษ ปัจจุบันอุตสาหกรรมผ้าไหมของมณฑลเสฉวน เป็นอุตสาหกรรมสำคัญของมณฑล โดยมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อยกระดับการผลิต ผู้อำนวย การโรงงานผลิตผ้าไหมบอกว่า
Distributing different breeds of silkworm eggs to in spring, summer, and autumn, the temperature and humidity are different, and so the eggs are different.
โรงงานมีการมอบไข่หนอนไหมสาย พันธุ์ต่างๆให้กับเกษตรกรเพื่อควบคุมคุณภาพ เพราะสภาพ อากาศที่แตกต่างกันในแต่ละฤดูทำให้ได้ไข่ที่ต่างกัน ปัจจุบันผลผลิตรังไหมและเส้นไหมของจีนมีสัดส่วนมากกว่า 70% ของผลผลิตทั่วโลก และจีนยังครองอันดับหนึ่งของโลกในการส่งออกผลิตภัณฑ์ผ้าไหม